เมื่อเห็นว่ากลุ่มของหลินจื้อเป่ยไม่ได้สนใจภาพลักษณ์ของตัวเองจางอยู่ก็พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มข้าจะมองข้ามการกระทำของพวกเจ้าอย่างไรเสียข้าก็ไม่ใช่คนใจแคบแต่กงล้อชีวิตนี้เกี่ยวข้องกับอายุของเจ้าเองเจ้าอยากให้ข้าพูดมันหรือสำหรับบางคนแล้วอายุเป็นเรื่องต้องห้ามโดยเฉพาะกับคนที่อายุขัยเกือบจะหมด หลินจื้อเป่ยตอบกลับด้วยความเคารพไม่เป็นไรท่านเซียนพูดมาเถอะ พวกเขาคือหัวหน้าของกองกำลังใหญ่แม้ว่าข้อมูลเรื่องอายุของพวกเขาจะรั่วไหลออกไปแต่มันก็ไม่สำคัญอะไรมากนัก ได้งั้นเริ่มจากเจ้าก่อนกงล้อชีวิตของเจ้าคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีจางหยูมองไปที่หลินจื้อเป่ยและพูดด้วยสีหน้ามั่นใจถูกต้องหรือไม่ แน่นอนหลินจื้อเป่ยไม่รู้ว่ามันมีร่องรอยในกงล้อชีวิตของเขาหรือไม่แต่เขารู้ว่าอายุของตัวเขาเองคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ เขาป้องมือและก้มหน้าให้ด้วยความเคารพท่านเซียน แม้ว่าจะไม่มั่นใจแต่นี่ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจน สำหรับเจ้ากงล้อชีวิตเจ้านั้นคือ หนึ่งพันสามร้อย ปี ส่วนเจ้า หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ปี จางหยูหันไปบอกกับหวงฟู่เชิงจื้อหนิงไทชูเฟิงซวนและคนอื่นๆทีละคนๆตอนที่เขาพูดจบเขาก็พบกับสายตาตกตะลึงของทุกคนพวกนั้นต่างก็พากันตื่นเต้นกับการที่กงล้อชีวิตมีอยู่จริงซึ่งทำให้เห็นอายุที่แท้จริงของตนได้แม้แต่หน้าตาที่อ่อนเยาว์ก็ไม่อาจจะบิดเบือนเรื่องนี้ได้ ความสามารถนี้ช่างแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ไม่มีใครสงสัยเมื่อจางอยู่ได้ยืนยันเรื่องกงล้อชีวิตแล้วทุกคนต่างก็เชื่อในตัวเขาแม้ว่าจะไม่เชื่อแต่ก็ไม่มีใครสงสัยเรื่องตัวตนของกงล้อชีวิต ครั้งนี้ไม่ใช่แค่โจถิงและเฉาสยงแต่ยังได้รับการยืนยันโดยพวกขอบเขตหลี่ส่วนด้วย เนื่องจากกงล้อชีวิตนี้มีอยู่จริงงั้นวิธีการบ่มเพาะที่จางอยู่พูดก็ต้องมีอยู่จริงด้วย ตราบใดที่รับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตงั้นวิธีการบ่มเพาะที่จางอยู่ได้อธิบายเอาไว้ในเรื่องบังสวรรค์หากใช้ได้พวกเขาอาจจะกลายเป็นผู้บ่มเพาะโบราณและก้าวเข้าสู่โลกอมตะกลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่ง กงล้อชีวิต ในหัวของคนนับไม่ถ้วนมีคำนี้อยู่ในอนาคตไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนพวกเขาก็ต้องหากล้อแห่งชีวิตให้เจอเมื่อเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของผู้คนด้านล่างจางอยู่ก็รู้สึกสลดขึ้นมา คนพวกนี้สนใจวิธีการบ่มเพาะในเรื่องบังสวรรค์งั้นหรือเขารู้ดีว่ากงล้อชีวิตที่ว่าไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เรียกว่าทะเลขมขื่นเองก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาหากคนทั่วไปทำการบ่มเพาะตามวิธีนี้แล้วมันอาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนัก แต่หากเป็นอัจฉริยะที่เลือกจะบ่มเพาะด้วยวิธีนี้มันก็เท่ากับเป็นการทำลายชีวิตของคนคนนั้น ตอนนั้นจางอยู่รู้สึกผิดขึ้นมากับการที่มีผลในการทำลายอนาคตของคนนับไม่ถ้วน ข้าจะทำยังไงดี จางอยู่กังวลในหัวเขาคิดหาวิธีการต่างๆที่จะสามารถกล่อมผู้คนให้สลัดความคิดที่เป็นอันตรายนี้ทิ้งไปเสียการจะบอกว่าเรื่องบังสวรรค์เป็นเรื่องโกหกมันเป็นนิยายที่เขาอ่านมาในชีวิตก่อนงั้นหรือ แต่หากเขาบอกแบบนั้นออกไปไม่ใช่ว่าเท่ากับการตบหน้าตัวเองหรือไง ต้องรู้ก่อนว่าเขาเคยบอกกับโอเสินเฟิงและคนอื่นๆว่าเรื่องบังสวรรค์คือประวัติศาสตร์ของทวีปป่าเมื่อสามแสนปีก่อนเมื่อทุกคนเชื่อแต่เขากลับจะบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหกเขาจะมีหน้าไปสู้กับทุกคนได้ยังไง น่าปวดหัวจริงๆจางอยู่รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเขาไม่เคยคิดถึงผลกระทบที่ตามมาจากเรื่องนี้เลย ยังไงซะเขาก็เป็นแค่ชายหนุ่มอายุยี่สิบปี ในอดีตและชีวิตนี้รวมกันแล้วประสบการณ์แค่ ห้าสิบหกสิบ ปีมันถือว่าน้อยนิดเกินไป หากเทียบกับสัตว์ประหลาดเฒ่าที่มีอายุมาหลายร้อยปีแล้วเขาก็แค่เด็กน้อยหัดเดินมีหลายอย่างที่เขาไม่อาจจะเข้าใจได้ ตอนนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาในหมู่ผู้คนด้านล่าง ฮิฮิข้าขอถามเจ้าสำนักทีว่าท่านเห็นร่องรอยบนกงล้อชีวิตข้าหรือไม่ เสียงนั้นที่น่าจะเป็นเสียงของชายหนุ่มที่ดูมั่นใจและสุขุม แต่เมื่อจางอยู่ได้ยินเสียงนั้นก็ทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยนไปเขาแสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมาเขามองตามเสียงไปแม้ว่าจะมีหลายคนอยู่ทางนั้นแต่สายตาเขากลับจับจ้องไปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งถึงว่าจะสายตาไม่ดีแต่ก็เห็นอีกฝ่ายได้เพราะความโดดเด่นของอีกฝ่ายแม้ว่าหน้าตาจะดูธรรมดาธรรมดายิ่งกว่าจางอยู่แต่มันกลับดูสะดุดตาทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ชายหนุ่มคนนี้มองมาที่จางอยู่ด้วยสายตาเฉยเมยไม่ได้ดูเทิดทูนแบบสายตาคนอื่นๆสายตาเขายังแสดงความสงสัยและเคลือบแคลงใจด้วย ชายคนนี้ใจของจางอยู่เต้นรัวสายตาคู่นี้มองตอนแรกเขารู้สึกเหมือนโดนหลุมดำดูดราวกับว่าวิญญาณของเขาถูกสูบไป